สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับ เราอยู่ในซีรีส์ฝึกสเต็ปนักแข่ง 100 ตา EP ที่ 5 กันแล้วนะครับทุกคนครับ เดินทางมาถึงครึ่งซีรีส์แล้วนะครับ ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับจะสนุกจะโหดจะเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามกันฮะไปดูคลิปกันเลยครับผมอุ้มเมอร์เปิดร้านขายดีเกม Free Fire RoV แล้วนะครับ สามารถไปเลือกซื้อได้ที่แฟนเพจอุ้มเมอร์ Shop นะครับคุ้มสุดๆ ไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100%ครับลิงก์เพจอุ้มเมอร์ Shop อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมมาต่อกันเลยครับผมสำหรับซีรีส์ฝึกสเต็ปนักแข่ง EP ที่ 5 นะครับสำหรับตาที่ 51 เนี่ย ผมเลือกโดดที่หอดูดาวนะครับ ตอนนี้กำลังแบบอ่านเม้นไปชิวนะครับสำหรับอุ้มเมอร์นะเพราะว่าแบบ stream ไปด้วยนะครับแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะฝึกสเต็ปนักแข่งนะครับ100 ตานะครับโอเค ลงมาครับผมก็ได้ปืนก๊อก18 ครับแล้วก็มีตัวลงประมาณ 2 ตัวครับผมก็วิ่งหาครับแต่ก็เจอก๊อก18 ครับจนวิ่งมาเจอสเปซครับ1กระบอกครับและเหมือนจะได้ยินเสียงศัตรูด้านหน้าครับผมก็เลยวิ่งไปแล้วกระโดดปาดไปตรงนี้ครับ2นัดแล้วยังไม่ตายครับเปลี่ยนเป็นปืนก๊อกยิงเข้าไปครับน็อกดาวน์ไปได้1ครับ ผมก็เลยซ้ำไปเลยฮะหลังจากที่ซ้ำเสร็จครับก็เลือกฟาร์มศพไปเลยฮะได้เป็นเจ้าตัว MP5 ครับผมแล้วก็สเปซครับแล้วก็นั่งปรับปุ่มไปฮะตรงนี้ครับอูเมอร์ก็นั่งปรับปุ่มชิวๆฮะ ยังไงเทียนไขไกลหรือต่อไป รถซ้ายรถขวาครับหลังจากปรับปุ่มเสร็จครับอูเมอร์ก็ไปนั่งฟาร์มต่อครับผม ฟาร์มไปฮะเหลือไปเห็นคนครับก็เลยยิงไปครับตรงนี้ครับโดนหัว1เม็ดครับเปิดไปอีกครับกลางคนลงมาได้ยิงไปอีกครับจนน็อกดาวน์ไปได้1ครับ แล้วก็เลือกที่จะซ้ำไปเลยครับตรงนี้ครับสวยฮะสวย โอ้โหอุ้มเมอร์อึ้งเลยฮะ หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จครับผมก็เดินเกมด้วยเครื่องดีดครับแล้วก็ดีดไปครับแต่เจอศัตรูครับยิงมีเลือดกดมาครับตรงนี้ครับบอกเลยว่าเลือดแบบลดเยอะมากครับประมาณครึ่งหลอดครับเกือบตายครับแต่ผมก็ทำตัวชิลครับทำทรงอ่านเม้นอยู่ฮะกระโดดลงมาครับอยู่ในหลังคากอล์ฟครับพันยาชิวๆครับ หลังจากพันยาเสร็จครับตาผมก็เหลือไปเห็นคนโดดใหม่ครับ scope ไปครับตรงนี้ครับ AC80 ยิงเป๊ะเป๊ะจนน็อกดาวน์ไปได้ครับแต่ก็ซ้ำไม่ได้ครับ หายไปแล้วครับหายไปในกลีบเมฆครับแต่ก็ยังอยู่ครับซ้ำมาได้1 kill ครับตรงนี้ฮะ และด้านหน้าครับมีคนใส่กันครับอุ้มเมอร์ไม่ลังเลครับผมใช้ที่ดีดตรงนี้ไปเลยฮะ แล้วก็ดีดเข้าไปครับปื๊บอ้าวเลยหลังคาฮะ ก็เลยต้องวิ่งวนกลับมาครับไปที่ห่วงยางครับเพื่อกระโดดขึ้นไปด้านบนนั่นเองครับ ก็เดินแบบตอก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 ไปเรื่อยๆครับเจอยาครับเก็บสักหน่อย ซูมหาศัตรูครับไปเจอไอ้วอลหนึ่งลูกครับเขาน่าจะตั้งใส่กันอยู่ฮะอูเมอร์บอกว่าเฮ้ยจังหวะนี้โดนแน่ครับสายลอยต้องเข้าสิงครับ กระโดดลงไปในช่องแคบมะระกาครับได้ยินเสียงศัตรูครับปืนชาร์จยิงไปครับโอ้โหและเกือบตายครับยังดีครับที่เปิดน็อกดาวน์ได้หนึ่งฮะ โอ้โห และซ้ำไปเลยครับตรงนี้ครับได้มาอีก1 kill ครับผมเฮ้ยเกือบตายฮะ ก็นั่งพันยาอีกแล้วครับผมอยู่นอกหมอกด้วยครับรอบนี้ฮะหลังจากที่ผมฟาร์มของนอกหมอกเสร็จครับผมก็ได้แบบว่าดีดเข้าวงมาฮะ ก็ยังไม่ถึงวงครับแล้วก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ห้างครับมอเตอร์ไซค์ห้างแล้วก็ซูม scope ยิงเข้าไปครับตรงนี้และยังไม่ down อะจนน็อกดาวน์ไปได้ครับไม่ down ฮะตายเลยฮะ ได้มาอีก1 kill ครับตรงนี้ครับ แล้วก็วิ่งฟาร์มของครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ให้1คันครับทุกคนครับ อุ้มเมอร์ก็เลยแบบวิ่งอยู่ฮะ เหมือนมีคนชุบกันครับก็เลยแบบ อยู่นอกหมอกไปนี่แหละไม่ต้องเข้าวงแม่งแล้วนะฮะ ขี่รถไปเลยครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับก็เหมือนกับคนที่ชุบกันครับ ก็ขี่ไปฮะแล้วก็พุ่งเชิญไปเลยฮะตรงนี้ครับแล้วก็ซ้ำไปฮะซ้ำอีกฮะซ้ำอีกครับโอ้โหคนล้มมันต้องซ้ำฮะ นางฟาร์มของนานซะเหลือเกินครับจุดอ่อนของอุ้มเมอร์ครับเจอรถอีกคันครับเปลี่ยนใจไวมากครับ มีคันนึงอยู่แล้วแต่ไปขี่คันนึงเฉยครับ และแล้วครับก็มาถึงหน้าวงครับแต่เจอศัตรูครับแล้วก็ชนเข้าไปครับแล้วยังไม่โดนครับถือซองชาร์จมาครับปาดน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับตรงนี้ครับโอ้โหสวยมวยจัดเลยฮะแล้วก็ซ้ำไปเลยฮะได้มาอีก1 kill ครับทุกคนครับโอเค แล้วก็ไปขี่รถต่อครับบอกเลยว่ารถนี้เนี่ยมันเป็นการเดินเกมที่แบบว่าดีจริงๆครับทุกคนครับรถมอเตอร์ไซค์ฮะ หลังจากผมขี่รถมาเรื่อยครับมาเจอกับ airdrop ครับรู้สึกอยากจะฟาร์มครับแล้วก็ไปเจอปืนครับแต่มีศัตรูนั้นอยู่หลังหินเฉยครับซึ่งผมก็ไม่รู้ครับแล้วก็มีศัตรูด้านหน้าครับก็พยายามยิงไปฮะแต่เป้าก็ไม่ล็อกสักทีครับ scope ไปก็ยังไม่โดนนะเอ้าแล้วมันก็ยิงผมเรื่อยๆฮะ ยิงมาผมเกือบตายผมยิง scope ไปแต่ไม่ล็อกครับตัดสินใจครับฟาร์มของต่อฮะ นึกว่าจะหนีใช่ไหมล่ะผมก็นึกว่าอย่างนั้นครับผมลืมบทครับ แล้วก็เจอศัตรูวิ่งมาครับเปิดน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับตรงนี้ครับน่าจะเป็นแม่นางเฉิงตู่ครับ ซ้ำไปเลยฮะซ้ำอีกฮะซ้ำไม่โดนฮะไม่ตายด้วยฮะถึกเหลือเกินฮะ ซ้ำมาอีกหนึ่ง kill ครับตั้ง ice wall อ้าวตั้ง ice wall ไม่ตรงศพครับตั้งอีกอ้าไม่ตรงอีกแค่ตัดสินใจครับฟันกระทะยิงเจาะปุ๊บไม่เอาอะไรสักอย่างฮะ ถอยเลยฮะลังเลแล้วครับจะได้เป็นนักแข่งหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นนักเกตก่อนแล้วนะอุ้มเมอร์นะ แล้วก็ขี่รถขึ้นไปครับจืดจืดจัดจัดอืดมากเลยฮะแล้วก็ซิ่งต่อครับแต่มีศัตรูมายิงหลังฮะก็ขี่หนีไปครับโอ้โห หน้ารังมรึกกึกกึ๋ยครับเยอะจริงๆฮะแล้วก็จอดรถครับ เข้าไปในบ้านนะแล้วก็เปิดศัตรูครับแต่ยังยิงไม่โดนฮะยิงอีกไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะโดนนะรอบนี้โดนนะแต่ไม่ดาวฮะแล้วก็ดันเข้าไปด้วย ice wall ครับตรงนี้ครับแล้วมีระเบิด1ลูกครับไม่ใช่1ลูกครับ5ลูกครับแล้วปาไปฮะ2ลูกครับซูม scope รอฮะ ซูม scope ก็พลาดแล้วนะฮะเขามีแต่ชาร์จ ice wall นะฮะเอ้ยไม่ใช่นะชาร์จปืนชาร์จนะครับทุกคนครับแล้วก็ยิงมั่วซั่วครับศัตรูไปไหนเขาไม่รู้เลยครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยฮะ หลังจากที่รอดจากตรงนั้นมาได้ครับผมก็มาถึงตรงนี้ครับผมก็มาเที่ยวตรงเขาสักหน่อยนะครับมีคนหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็เจอจริงๆครับแล้วก็ซูมรอครับซูมอีกแล้วครับเขามีแต่ชาร์จครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับตรงนี้ฮะโอ้โหสวยจริงๆฮะแต่ตัวเองก็เกือบตายครับทุกคนครับก็ตั้ง ice wall ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ save ชีวิตไว้ก่อนแล้วกันครับตรงนี้ครับ พันยาเสร็จครับผมพันก่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยฮะซ้ำเลยฮะ แม่นางเฉิงตู่คนนี้ครับจะปล่อยให้รอดครับ ไม่งั้นเขากินภาษีประชาชนแน่นอนนะ ผมก็เหลือบไปเจอครับไอ้วอลปลากังห้าฮะไม่ใช่ฮะไอ้วอลแฮมเบอร์เกอร์ครับกับคนครับด้านล่างครับ ยิงกดไปฮะแต่ยังไม่โดนนะโอ้โหโดนสวนยิงมาทีเกือบตายครับตั้งไอ้วอลไว้ก่อนนะตรงนี้ครับ เล่นแรงเหลือเกินนะครับฝั่งนู้นนะครับไม่อ่อนให้เราเลยแม้แต่นิดครับ ซูม scope ไปอยู่ฮะลังเลฮะ จะกดตัวไหนดีตัวนั้นดีซ้ายขวายังไงครับ แล้วเมื่อก็นึกขึ้นได้ครับว่ามีรถหนึ่งคันครับก็เลยตัดสินใจครับขี่รถไปฮะ เปินเป๊ะโอ้โหชนหินไปด้วยหนึ่งดอกครับตรงนี้ครับไปเล่นโซนนี้ดีกว่าครับว่าจะมาแบบคุมตรงเนินไว้นะ แล้วก็จอดปุ๊บแล้วก็ลงรถครับแล้วก็ขึ้นอีกอะไรวะเอาเหอะ แล้วก็มีศัตรูครับยิงกันด้านบนครับผมก็ซูม scope เข้าไปฮะเจอฮะยิงโป๊ะโอ้โหไปล้าคิวเขาครับ เขาน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งฮะอุ้มเมอร์แบบลัดแบบหน้าด้านเลยฮะช็อตนั้นฮะ แล้วก็ยิงไปฮะยิงกดครับกดแล้วก็กดอีกครับกดอีกครับกดอีกโอ้โหเหลือแค่เม็ดเดียวครับจะดาวโอ้ได้ดาวเรียบร้อยครับและซ้ำไปตรงนี้ครับโดนหัวฮะยังไงฮะปึ๊บเรียบร้อยได้อีกมาหนึ่ง kill ครับ ยิงอีกครับด้านบนฮะ ด้านบนนะ scope ไม่โดนนะ AC80 เป็นปืนที่แรงมากครับทุกคนครับและยิงไปครับตรงนี้โอ้โหจะน็อกดาวน์และมีศัตรูโดดใหม่ครับผมก็เลยตัดสินใจ scope ไปครับยิงไปตรงนี้และน็อกดาวน์เป็นที่เรียบร้อยครับแต่กำลังจะซ้ำครับแต่เพื่อนเขาครับตั้ง ice wall มาชุบก่อนฮะ โอ้โหมือไวจริงๆครับเหลือจะเชื่อ เลยมีคนขี่รถมาฮะรถแตกๆครับฝั่งนู้นก็มีตัวครับหน้าหลังครับมาครบครับเป็นขโยงเลยฮะ และยิงกดไปครับได้มาอีกหนึ่ง kill ครับตรงนี้ครับ เกมแรกสำหรับ EP 5 เปิดได้มาสวยมากครับบอกเลยฮะ เลยมีศัตรูวิ่งมาฮะและยิงกดไปฮะยิงกดอีกครับโอ้โหน็อกดาวน์ไปได้อีกครับโอ้โหยิงคนไม่มีทางสู้ครับต้องอุ้มเมอร์ฮะ ไอ้วอร์นามายิงไปอีกก็ไม่ตายเหลือเกินนะฮะถึกจริงๆฮะและซ้ำไปเลยฮะตรงนี้ครับเก็บ kill มาก่อนครับ และยิงอีกครับด้านข้างมาฮะ เกือบตายเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องรีบตั้งไอ้วอลไปก่อนครับไม่งั้นผมตุยแน่นอนครับดอกนี้ฮะ แต่ต้องระวังครับพันยึกยึกจักจักอยู่ฮะ และมีคนโหนสลิงมาครับผมก็ยิงไปครับแต่ยิงไม่ทันฮะ และยิงกดกดโอ้โหไอ้วอลไวมากครับ พยายามซ้ำอยู่ครับแต่ด้านข้างเข้าครับด้านหลังก็มาเอาไงดีครับเทียนแข่งไกลหรือตะไบครับผมต้องพันยานครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยรุมเราหน้าหลังครับและผมก็ไม่มียาเลยฮะ และระเบิดจากศัตรูมาครับระเบิดก็ย้อยใส่ตัวเองครับโชคร้ายจริงๆครับเราไอ้วอลหรือเลือกเดียวครับไม่มีทางเลือกครับผมชาร์จมาตรงนี้ยิงไปครับโอ้โหเก็บมาได้อีกหนึ่งคิวครับแต่จะโดนระเบิดครับแต่อย่าลืมครับด้านล่างมีตัวฮะ ทำไงครับต้องพยายามมาเก็บศพตรงนี้ครับ แล้วก็หาครับโอ้โหแล้วไม่มีไอ้บอลโอ้จะตายโอ้เรียบร้อยครับ อุ้มเมอร์ตุยฮะ เจอน้องเคลลี่สุดสวยยิงไปครับสำหรับเกมนี้นะครับแรงบวก90นะครับได้มาทั้งหมด15 kill นะครับทุกคนครับมาต่อกันครับผมสำหรับตาที่52ครับซึ่งตานี้เนี่ยผมเลือกโดดที่ฝั่งสุสานครับเพราะว่าเป็นวงฟ้าครับรู้สึกว่าเฮ้ยเกมแรกแบบเปิดเกมมาโคตรสวยครับมันต้องแบบว่าไปวงฟ้าสักหน่อยแล้วไหมทุกคนมันต้องโชว์ฮะ แล้วผมก็ดีดเข้าไปเลยครับทุกคนครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นซองควงแล้วก็ M4 ของแต่งให้ดูครับ แล้วก็วิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆครับเจอซองควงด้วยครับไซตามะเนี่ยฮะสวยจัดแน่นอนเนี่ยหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จครับผมก็ตัดสินใจเล่นเจ้าตัว Barrett แล้วก็ซองควงนะครับผมเปลี่ยนใจจาก M4 ครับไม่เล่นแล้วฮะแล้วก็วิ่งมาหาศัตรูครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเจอตัวตรงเต็นท์นะฮะ ก็วิ่งไปครับและยังไม่เจอครับผมก็เลยแบบว่าเอ้ยตัวนี้มันน่าจะเกิดใหม่หรือเปล่าวะทำไมวิ่งมาเหลี่ยมนี้วะผมก็เลยวิ่งลงไปครับ และก็จ้าเอ๋เลยครับอยู่ด้านบนนะซูม scope ไปฮะและด้านหลังยิงผมเฉยครับผมต้องการโคโน่มาก่อนครับจังหวะนี้เลยฮะเป็นจังหวะที่แบบว่าชุลมุนมากครับต้องพันยามาก่อนครับแล้วตั้ง ice wall ปิดหน้าหลังครับโดนหลังกดครับหน้าหลังครับแบบนี้ฮะ อยู่ในโอกาสที่แบบว่ารอด 0% แน่นอนครับ แล้วผมก็เลยตัดสินใจครับว่าจะต้องเก็บตัวด้านบนครับเพราะว่าถ้ายิง2ทางเราไม่ไหวแน่นอนครับแล้วก็ดัน ice wall ขึ้นไปครับด้านหน้าฮะแล้วขอกลางโคโน่มาก่อนครับแต่ด้านข้างมีฮะและโดนด้านหลังยิงฮะผมก็เลยตั้ง ice wall ก่อนครับตรงนี้ครับและหน้าหลังครับแล้วเอาไม่อยู่จริงๆครับผมโอ้โห เรียบร้อยไปฮะเกมนี้ครับจบเร็วมากฮะโดนลุมหน้าหลังครับเพราะความประมาทล้วนๆเลยครับเดินในที่โล่งครับ สำหรับเกมนี้นะครับแรงลบ30ครับผมได้มาทั้งหมด0 kill ครับมาลุยกันต่อครับในตาที่53ครับซึ่งผมเนี่ยรู้สึกว่าวงฟ้ามันของฟูไวครับผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาลงอีกครับเพราะว่ามันฟาร์มแป๊บเดียวก็คือมันของฟูมากๆครับไม่ว่าจะเป็น ice wall หรือว่าเกาะหรือว่าปืนที่เราต้องการเล่นนะครับผมก็เลยตัดสินใจลงวงฟ้าไปเลยครับตรงนี้ครับ แล้วก็พยายามวิ่งหาปืนอยู่ครับพอลงมาเจอแค่ ice wall ครับถ้าเจอศัตรูน่าจะรอดยากครับ และเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะไม่มีศัตรูมาลงกับเราครับ พูดยังไม่ทันขาดคำครับทุกคนครับมีศัตรูยิงกันแล้วด้านหน้าครับผมก็เลยแบบซูม scope ดูครับเขาน่าจะดีดเข้ามากันครับตรงนี้ฮะ เพราะว่าเรามาถึงตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วเจอศัตรูด้านหน้าครับผมก็ยิงไปครับเปิดน็อกดาวน์ที่หัวครับบอกเลยว่าช็อตนี้สวยมากๆครับทุกคนครับ แล้วก็ฟาร์มชิวๆไปฮะผมยังไม่รีบซ้ำนะครับและไปเจอศัตรูครับบนบ้านโรงพยาบาลครับน่าจะเป็นเพื่อนเขาครับขอแอบหลังกล่องก่อนแล้วกันครับแล้วก็ซ้ำไปฮะ ซ้ำไม่ได้ฮะเขาหลบเหลี่ยมปูนฮะ ผมก็เลยเห็นหัวครับก็ยิงไปแล้วยังไม่โดนครับ snap อีกครับ แล้วก็ยิงอีกทีครับ ก็ยังไม่โดนฮะโดน1เม็ดโอ้โหแล้วโดนสวนรอบนี้คือตายเลยฮะ ผมแบบหน้าเหวอไปเลยครับเจอปืนคาครับล็อกเป้าฮะ คือเมื่อกี้เนี่ยผมหลบหลังเหลี่ยมเลยครับแต่ไม่รอดจริงๆครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็แรงลบอีกเช่นเคยครับลบไป17แต้มครับผมได้มาทั้งหมด0 kill ครับมาต่อกันครับผมสลับตาที่54ครับผมเลือกโดดที่เมืองพีครับผมเพราะว่าไม่อยากจะไปวงฟ้าครับเพราะว่าคนมันเยอะมากครับทุกคนครับแต่ไม่รู้ว่าผมเนี่ยคิดถูกหรือคิดผิดครับเพราะว่าเมืองพีคเนี่ยคนดันเยอะกว่าวงฟ้าเมื่อกี้อีกนะครับทุกคนครับดูฮะประมาณ3ตี้ได้ครับโอ้โหเยอะจริงๆอะผมก็เลยตัดสินใจครับรีบฟาร์มไปก่อนเลยครับตรงนี้ครับต้องแบบว่าฟาร์มปืนไหนได้ต้องรีบหยิบเลยฮะแล้วก็ได้ปืนชาร์จมา2กระบอกครับเป็น MP40 ครับแล้วก็ซองยาวครับถือว่าเป็นปืนในการชาร์จที่แบบว่า damage รุนแรงมากๆครับทุกคนครับ และต้องบอกเลยนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยเราเจอ rank Grandmaster ด้วยครับที่ลงเมืองพีกับเราครับแคนวันครับทุกคนครับเขาเก็บไปได้1 kill ครับ ผมก็นั่งรออยู่ฮะ รอลุ้นครับว่าเขาจะลงมาจากบ้านแตกหรือเปล่าแล้วเขาก็ยิงกดไปฮะ rank Grand ยิงโชว์ครับ ผมเล่นแบบใจเย็นสุดๆเลยครับคือแบบไม่รีบเลยฮะ รอยิงกดอย่างเดียวครับจะไม่ดันไปใดๆทั้งสิ้นเลยฮะ และเหมือน Grandmaster วิ่งมาตรงนี้ครับผมก็ยิงไปครับ แต่เขาปาดยิงมาแบบเทพมากครับด้านข้างก็มีอีกตี้หนึ่งครับคนละตี้ด้วยครับทุกคนครับ ไม่มีทางเลือกครับต้องการโคโน่มาก่อนครับและยิงปาดไปตรงนี้ครับแล้วผมก็เลยตัดสินใจครับและเจอศัตรูครับด้านหน้าครับและปาดไปด้วยยูซี่ครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับและตั้ง ice wall มาก่อนครับตรงนี้ครับ และเหมือนจะมีศัตรูเข้ามาครับผมได้ยินเสียงครับเยอะมากครับและปาดไปครับน็อกดาวน์ไปได้2ครับ แล้วก็เลยรีบซ้ำไปก่อนครับตรงนี้ครับแต่ยังมีคนมาอีกครับก็เลยกระโดดยิงไปครับหนึ่งทีครับโป๊ะโป๊ะโอ้โหน็อกดาวน์ไป3ครับแต่ก็ซ้ำไปเลยครับตรงนี้โอ้โหเลย แต่ไม่รอดครับทุกคนครับ โดนยิงกดมาจากระยะไกลครับทำให้ผมเนี่ยตุยไปเลยฮะ แต่อย่างน้อยก็ได้ยิงแกนครับทุกคนครับสำหรับเกมนี้นะครับแรงลบไป17แต้มครับได้มาทั้งหมด1 kill ครับมาลุยกันต่อครับสำหรับตาที่55ครับผมเลือกโดดที่หอนาฬิกาครับโอ้โหมีน้องๆ donate มาด้วยครับขอบคุณนะฮะสู้ๆครับพี่อุ้มนะฮะน้องๆเขาก็ดูคลิปไปด้วยนะฮะดู stream ไปด้วยนะครับใครที่อยากจะดู stream ครับตามกันมาได้ฮะดูฝั่ง YouTube Facebook ก็ได้ครับมีทุกเพจเลยฮะ แล้วผมก็รีบฟาร์มครับเหมือนจะได้ยินเสียงศัตรูด้านล่างครับหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จครับก็ดักฆ่าศัตรูด้านล่างครับที่เขาวิ่งเข้ามาก็ยิงกดไปฮะตรงนี้ครับ1นัดครับอีก2นัดครับยังไม่โดนนะ scope ไปครับน็อกดาวน์เฉยครับ3นัดคือร่วงไปเลยฮะแล้วเหมือนจะมีเพื่อนเขาครับอยู่ในบ้านที่กำลังชุบกันครับผมก็เลยตัดสินใจวิ่งไปชาร์จเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ครับไม่รอช้าครับกับปืนแม็กซิมของเราครับ ผมวิ่งไปก็กระโดดปาดไปครับตรงนี้ครับน็อกดาวน์ไปได้1ครับแต่ศัตรูเขายิงสวนมาผมก็เลยต้องตั้ง ice wall ไว้ก่อนครับตรงนี้ฮะจูเข้ามาหน้าต่างครับแล้วก็ยิงไปครับน็อกดาวน์ไปได้2ครับแล้วเหมือนจะมีศัตรูครับอยู่ตรงป้อมครับยิงมาครับผมได้ยินเสียงปืนนะก็เลยต้องพันยานครับตรงนี้ครับแล้วก็ซ้ำเอา kill ไปก่อนนะไม่อยากจะโดน last kill ครับ เรียบร้อยครับได้มา2 kill ครับและมีจริงๆฮะด้านหน้าครับก็ยิงกดไปฮะซูม scope อีกครับตรงนี้ครับโดนหัวไป1เม็ดครับเรียบร้อยครับน็อกดาวน์มาอีก1ฮะแล้วก็ตัดสินใจซ้ำไปเลยฮะ เราได้ตรงนี้มาทั้งหมด3 kill อะถือว่าสวยมากๆครับ ระหว่างที่ผมกำลังวิ่งฟาร์มอยู่ครับผมก็ได้ยินเสียงคนครับแล้วก็จริงๆครับมีคนครับก็ยิงกดไปตรงนี้ครับแล้วตั้ง ice wall ไว้ก่อนครับไม่รู้ว่าเขาเพิ่งเกิดใหม่หรือว่ามาแต่ไหนครับผมก็ยิงกดไปอะน็อกดาวน์มาได้1ครับตรงนี้ครับแล้วก็ซ้ำไปเลยครับ เก็บมาได้อีก1 kill ครับแล้วผมก็เดินมาแลกของตรงนี้ครับเพื่อแลก ice wall นั่นเองครับเกมนี้เนี่ยผมตัดสินใจเล่นเจ้าตัว AC80 แล้วก็ซองยาวครับแล้วก็มีตัวนั้นหน้าครับชุบกันครับผมก็เลยไม่ลังเลครับ scope เข้าไปครับเปิดตรงนี้ครับและยังไม่น็อกดาวน์ยิงอีกครับยิงอีกครับ อีกเม็ดเดียวครับน็อกดาวน์ไปได้1คนครับแต่ศัตรูมี3คนครับทำให้ปืนที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ปืนยิงแบบต่อเนื่องครับมันต้องกดแบบแช่ๆแบบไว้มันก็ไม่ได้แบบว่าลั่นเร็วอะก็เลยเก็บ score kill ของศัตรูไม่ได้ครับ ก็ต้องรอยิงจังหวะที่เขาแบบว่าชุบกันเสร็จแล้วแหละครับทุกคนครับต้องทำใจฮะและศัตรูครับเหมือนจะชุบกันเสร็จแล้วเหมือนจะวิ่งถอยไปครับโอ้โหและรอดไปได้จริงๆครับ และเหมือนจะมีศัตรูดันมาคนหนึ่งครับผมก็เลยต้องไปเคลียร์ฝั่งซ้ายก่อนครับเพราะว่ามีอีกตี้มาจากด้านหลังฮะ โอ้โหยังไงฮะด้านหน้าก็มีครับแล้วเข้าไปในบ้านเลยฮะ ผมก็รอเปิดไปครับด้วย AC80 ครับแต่ยังไม่น็อกดาวน์ครับและด้านหลังเข้าผมตรงนี้ฮะแล้วก็เลยต้องตั้งไอวอลไว้ก่อนครับยืนพันยาแบบชิวครับกลางโคโน่มาด้วยครับ แล้วก็เลยไม่มีทางเลือกครับจะต้องวิ่งถอยไปก่อนเลยฮะตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าวิ่งใส่ต่อคือไม่รอดแน่ๆฮะแต่มีศัตรูฝั่งไหนครับผมก็ยิงกดไปครับแล้วก็วิ่งมาครับเอ้ย โยนเกมแบบ 100% เลยครับดอกนี้ครับไม่รอดอะ เมื่อกี้ตั้ง ice wall ไม่ติดด้วยครับก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยผมจบไปครับสำหรับเกมนี้นะครับบวกมา1แต้มครับได้มาทั้งหมด4 kill ครับ มาต่อกันครับผมสลับตาที่56ครับเกมนี้เนี่ยผมเลือกโดดพีครับรู้สึกว่าจะเป็นเมืองที่แบบว่าผมช่ำที่สุดเลยฮะก็เลยแบบเลือกลงฟาร์มตรงนี้ละกันครับแล้วเหมือนเมืองพีชในเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะมีคนเลยครับผมเพราะว่าในโดนเนี่ยไม่จับคนสักคนเลยครับก็เลยได้แบบว่านั่งฟาร์มชิวๆครับหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จครับผมก็ใช้รถในการเดินเกมครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเล่นเป็นเจ้าตัวปืน SPAS นะครับผมในการเป็นปืนชาร์จนะส่วนปืน SCAR นะครับเป็นปืนยิงไกลของเรานั่นเองครับผมเห็นศัตรูด้านหน้าครับก็เลยขี่รถชาร์จเข้าไปเลยครับตรงนี้ครับแล้วก็ยิงไปครับโดนไม่น่าถึงตื่นครับแต่ยังไม่น็อกดาวน์และน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับและกลางโคโดมาก่อนครับเพราะว่ามีศัตรูครับแล้วก็โดดยิงไปอีกหนึ่งทีครับและยูซี่ปาดมาตรงนี้ครับและตั้ง ice wall ไว้ก่อนครับไม่งั้นผมตุยแน่นอนครับเพราะว่ามีตัวด้านหน้าอีกตัวและเหมือนผมจะได้ยินเสียงด้านหลังครับก็เลยกาง ice wall ปิดด้านหลังไว้ก่อนครับรีแม็กกระสุนมาและกระโดดปาดไปครับตรงนี้ครับและยังไม่ได้และตั้ง ice wall ไว้ก่อนครับยิงอีกหนึ่งทีครับ ปึ๊บครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับและมีศัตรูมาด้านหน้าของเราครับผมก็เลยจูครับตั้ง ice wall ครับปิดหน้าหลังไปเลยครับดอกนี้ครับลนมากครับทุกคนครับและกระโดดปาดไปครับแต่ยังไม่โดนฮะ และเมื่อศัตรูจะไปดึงการก่อนครับตรงนี้ครับ แล้วผมก็เห็นด้านหน้าครับแล้วก็ยิงไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ช็อตนี้ผมลนนะทุกคนครับพลาดจัดๆฮะแล้วเหมือนจะเป็นคนละตี้ด้วยครับผมโดน last kill ไปแบบไม่น่าเลยฮะ สำหรับเกมนี้นะครับแรงลบไป9แต้มครับผมได้มาทั้งหมด0 kill ครับมาต่อกันครับผมสำหรับตาที่57ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเลือกโดดที่เมืองหอนาฬิกาครับบอกเลยว่าคนโดดเยอะมากครับลงมาผมก็ได้วีเดนครับก็ยิงกดไปครับโดนหัวไป1เม็ดครับแต่วิ่งหาปืนครับและได้เป็นปืน UMP ครับก็เลยกระโดดปาดยิงไปครับตรงนี้ครับและน็อกดาวน์ไปได้1ครับ และเหมือนจะมีศัตรูวิ่งหนีครับผมก็เลยกระโดดยิงอีกทีครับแต่เขาเล่นเป็นโพครับน็อกดาวน์ไปได้2ครับแต่บอกเลยว่าผมเจ็บมากๆครับเลยมีศัตรูด้านหน้าครับยิงกดไปแต่ก็ยังไม่น็อกดาวน์ครับเพราะว่ามีตัวด้านบนอีกครับแล้วก็ยิงซ้ำไปเลยครับตรงนี้ครับและมีตัวด้านบนครับชั้น2ยิงกดผมมาครับผมก็เลยต้องตัดสินใจแบบหมอบไปก่อนนะแล้วก็พันยาครับ ซ้ำไม่ได้ครับทุกคนครับถ้าโผล่หัวอีกนิดคือผมตุยแน่นอนครับไม่มีทางเลือกครับต้องแบบว่าเล่นนิ่งๆก่อนครับ และเหมือนจะมีศัตรูด้านหน้าครับผมก็ยืนรอครับแล้วก็ยิงไปตรงนี้ครับและยังไม่น็อกดาวน์ครับและกลางโคโน่มาก่อนครับ ต้องจำใจครับวิ่งเข้าไปในบ้านก่อนนะ แล้วผมก็เลยต้องยิงถังแดงทิ้งครับ แต่ไม่โดนศัตรูครับและมีศัตรูยืนข้างๆครับยิงกดไปครับน็อกดาวน์ไปได้อีกหนึ่งครับตรงนี้ครับ สวยจัดครับแต่เจอคนนี้ลาดคิวของเราครับคือแบบน่าเสียดายมากๆครับ คือแบบหงุดหงิดมากๆครับช็อตนี้ครับ ได้มาตรงนี้2 kill ครับระหว่างที่ผมกำลังเดินฟาร์มครับก็เจอศัตรูยิงมาตรงนี้ครับผมก็ตั้ง ice wall ครับกระโดดตั้งไปเลยฮะ เกือบตายเหมือนกันครับทุกคนครับต้องแบบว่าวิ่งไปครับเพราะว่าผมไม่มียาเลยนะแม้แต่กล่องเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวเอเลนเทอร์นะครับที่แบบว่าใช้ในการโดบนะครับก็ไม่มีฮะและมีเสียงศัตรูวิ่งมาครับผมก็รู้เลยนะครับมาฝั่งนี้ครับแล้วก็ยิงปาดเข้าไปครับน็อกดาวน์ไปได้1ครับแล้วก็ซ้ำไปเลยฮะโอ้โหเก็บมาได้1 kill ครับหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จครับมีคนยิงกันครับตรงใต้อุโมงค์ครับตรงหอนาฬิกาครับแล้วก็เจอจริงๆครับด้านหน้าครับแต่เขาเล่นปืนซองชาร์จครับแล้วเปิดผมมาครับเลือดหายไปครึ่งหลอดครับต้องกางโคโน่แล้วก็พันยาไว้ก่อนครับแล้วเขาตั้ง ice wall ดันมาครับตรงนี้ผมก็เลยกระโดดปาดไปครับแล้วตั้ง ice wall ครับเกือบตั้ง ice wall ไม่ติดครับพยายาม snap เล่นยิงอยู่ฮะแต่บอกเลยว่าคนนี้เล่นเหลี่ยมดีมากครับผมก็เลยยิงจอยวอลไปฮะแล้วเขาเล่นปืนชาร์จครับดันมาครับก็แบบต้องวิ่งรอแล้วก็ยิงกดไปครับตรงนี้ครับน็อกดาวน์ไปได้1อ่ะโอ้โหเกือบตายเหมือนกันเงี้ย ซองชาร์จคือแบบว่าแรงมากครับทุกคนครับต้องยอมเขาจริงๆฮะเกมนี้เนี่ยผมก็เลยเล่นเป็นเจ้าตัวปืน AK8 แล้วก็เจ้าตัว UMP ครับหลังจากฟาร์มที่หอนาฬิกาเสร็จครับผมมาฟาร์มต่อที่โรงเก็บเครื่องบินครับและเจอศัตรูด้านหน้าครับก็ยิงกดไปครับแต่ยังไม่น็อกดาวน์ครับตรงนี้ครับผมก็เลยแบบวิ่งไล่บวกเลยครับไม่ต้องกลัวฮะแต่ศัตรูวิ่งมาด้านหน้าครับยิงกดไปครับแต่ไม่เข้าหัวครับ UMP ปาดไปหนึ่งนี้ครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับโอ้โห ไม่น็อกดาวน์เลยครับตายเลยฮะเลยมีศัตรูครับขี่รถมาซิ่งแล้วซิ่งแล้วผมก็ยิงไปครับรถยังไม่ระเบิดครับยังไม่ระเบิดนะ ตั้ง ice wall เก็บของชิวๆครับ ระหว่างที่ผมวิ่งผ่านหน้าโดเรมอนครับมีคนขี่รถมาครับแล้วผมโดนชนได้ไงก็ไม่รู้ครับแล้วก็ตายเลยฮะ หน้าเหวอเลยฮะตอนตายครับเอา โดนแอคด้วยครับผมแบบหงุดหงิดเลยฮะกดรายงานไปเลยฮะดอกนี้ฮะ อย่างคาตัวเอง สำหรับเกมนี้นะครับแรงบวกมา1ครับได้มาทั้งหมด5 kill ครับ มาต่อกันครับผมสำหรับตาที่58ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเลือกโดดที่วงฟ้าเลยครับเมืองสู่สารครับผมไม่ต้องกลัวครับใส่ให้ยับครับผม แต่รู้สึกว่าเกมนี้เหมือนจะมีกลิ่นแล้วครับผมเพราะว่าโดดไม่ถึงนั่นเองครับทุกคนครับดูฮะ โดดไปถึงตรงถนนครับ แล้วผมที่จะไปสู่ศาลครับเจอตัวศัตรูครับลงด้านหน้าก่อนครับผมงงเลยครับก็เลยต้องตีตั๋วกลับมาก่อนครับฝั่งลงบ้านแอลครับและมีตัวศัตรูด้านหน้าครับ ก็โดดเข้าไปในบ้านครับเจอปืนยูซี่ครับแล้วเก็บมาก่อนครับตรงนี้ครับต้องรีบหาปืนครับไม่งั้นผมตุยแน่นอนครับแล้วก็ได้ปืนสเปนมาฮะแล้วมีเสียงศัตรูอยู่ด้านล่างครับผมไม่รอช้าครับผมวิ่งไปครับตรงนี้ครับสเปซชาร์จไปหนึ่งทีครับแล้วน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับแล้วมีตัวฝั่งนี้อีกครับแต่เหมือนจะวิ่งหนีอุ้ยด้านหน้ามาครับแล้วปาดอยู่ที่เข้าไปครับสเปซอีกทีครับกระโดดยิงโป๊ะโป๊ะโป๊ะหนึ่งทีครับแล้วยังไม่น็อกดาวน์แล้วน็อกดาวน์มาอีกหนึ่งครับผม สวยอยู่นะแล้วก็ซ้ำไปเลยครับตรงนี้ครับเพราะว่าต้องเก็บยานครับไม่งั้นผมไม่รอดแน่ๆฮะ พันยาชิวๆครับตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงอีกตัวไปครับผม สวยจัดนะ ระหว่างที่ผมกำลังนั่งพันยาครับผมได้ยินเสียงคนครับเข้ามาในบ้านครับและเป็นจริงๆครับศัตรูครับแล้วก็ยิงปาดไปครับตรงนี้ยังไม่น็อกดาวน์ครับก็โดนปาดมาอีกทีครับด้วยสเปซนะแล้วรอยิงครับเปิดน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับเกือบตายฮะ ไม่ไปจริงๆครับไอ้ตี้นี้ครับ แล้วผมก็เดินถอยมาครับตรงนี้ครับมาเจอเพื่อนเขาครับเน็ต ping ครับก็เลยยิงไปครับอ้าวหมดตี้ครับ <laughs> น่าสงสารจริงๆครับตรงนี้ครับนี่มา4 kill แบบงงครับ หลังจากที่ผมฟาร์มตรงบ้าน L เสร็จครับผมก็เลยต้องมาฟาร์มที่วงฟ้าครับเพราะว่าของไม่พอครับแต่เจอศัตรูด้านหน้าครับแล้วยิงปาดไปครับโดนหัวไปหนึ่งทีครับแล้วปาดไปด้วย MP ครับแต่ยังไม่น็อกดาวน์ตรงนี้ครับผมก็รึงทึ่งครับม้วนตัวไปครับกดไปอีกหนึ่งทีโอ้ ผมงงเลยครับคือแบบเฮ้ย เลือดเหลือ2% ครับไม่ตายครับเหลือจะเชื่อครับ คือแบบอุ้มเมอร์ร้องกลาง stream เลยช็อตนี้ครับ สำหรับเกมนี้ครับ rank ก็ลบไป14แต้มครับผม ได้มาทั้งหมด4 kill ครับทุกคนครับ มาต่อกันครับผมสลับตาที่58ครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเลือกโดดที่เขตมิมาสกิครับลงมาก็ได้ปืนชาร์จครับและเจอศัตรูด้านหน้าครับก็เลยรีบวิ่งไปเลยครับดอกนี้เจอผมแน่นอนนะปืนชาร์จดอกนี้ครับไม่รอช้าครับวิ่งไปครับ ยิงปืนชาร์จรอครับกระโดดไปปุ๊บหนึ่งทีครับนี่ยังไม่โดนครับวิ่งไปจุกไปหนึ่งดอกกระโดดเข้ามาหนึ่งทีปั๊บเรียบร้อยครับได้มา1 kill ครับตรงนี้ครับ หรือมันมีศัตรูด้านบนหรือเปล่าแล้วซ้ำไปครับแล้วก็นั่งฟาร์มของไปชิวๆครับ ผมก็ไปเจอกล่องเหลืองครับผมก็เลยแบบว่าจะเปิดกล่องเหลืองครับแต่เจอศัตรูครับวิ่งลงมาครับ ก็เลยเก็บของไว้ก่อนครับแล้วก็วิ่งชาร์จเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับแล้วเหมือนศัตรูจะเข้ามาแล้วครับก็ชาร์จรอครับตรงนี้ครับแล้วเปิดน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับโคตรจะสวยครับ แล้วเหมือนจะมีเพื่อนเขาหรือเปล่าแล้วไม่มีครับผมก็เลยซ้ำไปเลยครับน่าจะมาคนเดียวครับซ้ำอีกครับปึ๊บไม่โดนฮะกระทาฟาดไปหนึ่งทีครับนางฟาร์มของครับของเยอะมากเหมือนกันนะตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมฟาร์มของเสร็จครับผมก็เดินเกมมาที่พีครับและตรงบ้านโรงพยาบาลเนี่ยมีคนยิงกันครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเล่นเป็นปืน AK8 แล้วก็ปืนชาร์จครับและมีตัวด้านในครับเจอปลาฉลามครับเปิดไปครับน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับปืนชาร์จตรงนี้ครับและมีตัวด้านบนครับกระโดดปาดไปด้วยยูซี่ครับแต่เขาไม่โผล่มาครับก็เลยต้องแบบมาซ้ำตัวปลาฉลามครับแล้วก็ซ้ำเข้าไป1 kill ครับแล้วเขาโผล่มาตรงนี้ครับแล้วปืนซองชาร์จปาดเข้าไปแล้วยังไม่โดนครับแต่งตัวเป็นสกายเลอร์เลยครับจุกมา1ทีครับผ่านไป1ดอกครับโอ้โหโดนหัวเน้นๆครับทุกคนครับไม่มีเหลืองผสมครับโหดจัดรัสเซียไนจีเรียอินโดนีเซียเลยครับและซ้ำไปตรงนี้ครับแล้วยังไม่โดนนะและซ้ำมาอีก1 kill ครับสวยจัดครับ ระหว่างที่ผมกำลังเดินหาคนครับแล้วผมไปเจอศัตรูด้านหน้าครับผมก็เลยยิงกดไปครับตรงนี้ครับแล้วยังไม่โดนครับ โดนสวนมาทีครับกอกเกือบบินครับ ไม่รู้ว่ายิงด้วยอะไรครับยิงแรงเหลือเกินครับผม แล้วผมก็เลยกำระเบิดไปตรงนี้ครับประมาณ2วิครับแล้วก็ปาเข้าไปครับ แล้วก็ปายุดอีกครับเฮ้ยไม่ใช่ครับปาระเบิดนะปาระเบิดนะ แล้วผมก็ปาระเบิดครับรอบนี้ครับแต่กลางโคโน่มาด้วยครับแล้วระเบิดเด้งเข้าโคโน่แล้วครับก็เลยต้องถอยมาก่อนครับศัตรูยิงมาคือเจ็บมากครับก็จุกไปครับยิงกดไปหนึ่งทีครับศัตรูก็ไม่โผล่สักทีครับ ไม่โผล่จริงๆครับต้องพันยาไว้ก่อนครับตรงนี้ครับเพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยมากครับ แล้วผมก็รอศัตรูโผล่ครับและศัตรูก็โผล่มาตรงนี้ครับจ่อยวอลไปเลยครับแล้วโผล่มาจริงๆด้วยครับถือยูซี่ประชันหน้ากันแล้วปาดเข้าไปตรงนี้ก็ต้องได้ไปได้หนึ่งก็ได้ตั้งไอวอลแบบกระโดดครับเท่เกินเฮ้ย ยิ้มเลยนะฮะอารมณ์จ้อมากครับแล้วก็ซ้ำไปเลยครับตรงนี้ครับแต่ยังไม่ตายฮะซ้ำอีกครับเรียบร้อยครับได้มา1 kill ครับ และมีศัตรูด้านล่างครับผมก็เลยยิงกดไปครับตรงนี้ครับแล้วตั้งไอวอลมาก่อนครับแล้วก็รู้สึกว่าปืนศัตรูยิงมาคือเจ็บมากๆครับทุกคนครับ เหลือจะเชื่อเลยฮะผมก็เลยจุกถอยมาก่อนครับแต่ตรงนี้ครับแต่ไอ wall bug ครับตั้งได้2ทางครับผมแบบงงเลยฮะ นี่สินะครับเขาเรียกว่าตั้งไอ wall ลูกเดียวนะครับออก2ลูกนะครับเปลืองทรัพยากรผมชิบหายครับและด้านหน้าครับมีตัวเข้ามาครับผมก็เลยแบบวิ่งจูครับและเปลี่ยนปืนชาร์จมาครับได้ยิงตรงนี้ก็เลยยิงไม่โดนกันน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งแต่ไม่รอดครับผม โดนศัตรูยิงมาจากระยะไกลครับเป็นปืนวีเดอ๋อเป็นปืนวีเดจากคนนี้ครับไม่รอดครับผม ยังงงเลยฮะ สำหรับเกมนี้นะครับแต้มผมบวกมา17แต้มครับผมได้มาทั้งหมด5 kill ครับทุกคนครับ มาลุยกันต่อครับผมสำหรับตาที่60ครับเกมสุดท้ายของ EP ที่5ของเราครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงกันครับเกมนี้เนี่ยผมเลือกโดดที่หอนาฬิกาครับและเหมือนจะมีศัตรูครับในโดนครับประมาณตีหนึ่งครับโอ้โหตีหนึ่งเยอะจัดๆครับทุกคนครับมาดูซิว่าอุ้มมันจะรอดได้หรือเปล่าครับโอ้โหแง้นขึ้นไปบนฟ้าครับเห็นเป็น3คนเลยฮะ ลงมาต้องหาปืนอย่างด่วนครับและจะเป็นปืนซองพกครับ ศัตรูลงถุงพื้นเลยครับผมได้เป็นปืนขอดครับตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งหาปืนอีกครับผมก็ได้ยิงปืนขอดครับกดศัตรูไปเลยฮะแล้วก็ยิงกดไปครับตรงนี้ครับแล้วเหมือนจะมีโคโน่ครับและศัตรูยิงสวนมาบอกเลยว่าเจ็บมากผมก็ยิงกดไปอีกหนึ่งทีครับแต่ผมจะตายครับไม่มีทางเลือกครับกางโคโน่มาแล้วก็วิ่งหนีไปครับตรงนี้ครับถ้าวิ่งหนีตรงๆเนี่ยผมตายแน่นอนครับผมก็เลยแอบตรงนี้ครับ เผื่อเขาจะไม่เห็นครับ และศัตรูก็วิ่งลงมาครับแต่ด้านเห็นเฉยกันเลยเรียบร้อยครับจบไปครับสำหรับตาที่60ของเราครับผม สำหรับคลิปฝึกสเต็ปนักแข่ง EP ที่ 5 ของผมเนี่ยฮะก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบซีรีส์นี้กันนะครับนานๆมาทีนะครับฝากการกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพราะว่าการทำคลิปแต่ละครั้งของเจ้าตัวนี้เนี่ยทำนานมากจริงๆครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงขึ้นนะครับในการพากย์นะครับรวมถึงการตัดต่อด้วยนะครับก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แบบว่า support กันนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย